ข้าวมื้อเช้านี้นะคะ คุณครูเป็นข้าวต้มค่ะ เมื่อคืนไปร่วมสวดศพ เขาเลี้ยงข้าวต้ม คุณครูไม่ทานตอนเย็นก็เลยใส่ถุงแล้วก็นำมาอุ่นทานตอนเช้าค่ะ งานศพของคุณลุงคนหนึ่งที่สนิทกับครอบครัวของคุณครูนะคะ เคยไปงานแต่งงานของคุณครูเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วค่ะ เขาเสียชีวิตในวัย 80 ปีค่ะ วันนี้ก็จะมีการฌาปนกิจค่ะ คุณครูก็ถ้ามาทันก็จะมานะคะ คืออยากมาร่วมทุกงานของเขาค่ะ ไปร่วมฟังสวดก็ 2 คืน แล้วก็วันนี้ก็สวด วันนี้ก็เผาค่ะ ชีวิตคนเราเนาะ แป๊บๆ ก็ไปแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่กันนานหรอกค่ะ แป๊บเดียว 30 กว่าปีผ่านไป ที่เขาไปร่วมงานแต่งงานคุณครู จากแข็งแรง เป็นคนที่แข็งแรงนะ ร่างสูงใหญ่ แข็งแรงกำยำ แต่พอชรามาเขาก็ตัวผอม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 ลง แล้วก็จากหลังตรงๆ ก็ค่อมๆ เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็นไปตามวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายของธรรมดาค่ะ